วันนี้ทำต้มยำกิน
พี่
แต้ม นี่แกจำที่พี่สอนไม่ได้เหรอ พี่สอนแกกี่ครั้งแล้ว เป็นผู้หญิงเราแต่งงานออกไปแล้วอ่ะ มีอะไรอ่ะก็ต้องอดทน ไม่ใช่ว่าทะเลาะกันนิดหน่อย เอะอะเอะอะก็หนีกลับมาบ้านแบบนี้
นั่นสิ แกลืมไปแล้วเหรอ ที่บ้านเราอ่ะ ลืมตาอ้าปากได้ มีกินมีใช้ทุกวันเนี้ย มีรถมีลา ไม่อายชาวบ้านคนอื่นเขาอ่ะ ก็เป็นเพราะว่าน้องเขยอ่ะ เป็นคนมีหน้ามีตาในสังคม เป็นคนมีเงินมีทอง
ของกินดีๆอ่ะ แต่ก่อนบ้านเราเคยกินที่ไหน อย่าว่าแต่เคยกินเลย เคยเห็นยังไม่เคยเห็น ทุกวันนี้ ที่เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่ว่าเพราะน้องเขยคนนี้หรอกเหรอ
นี่พวกพี่จะไม่ถามสักคำเลยเหรอ ว่าแต้มไปเจออะไรมาบ้างอะแต้มจำได้ทุกอย่างที่พวกพี่สอน แต้มอดทนมาตลอดอะเพราะรู้ว่าเขาดีกับครอบครัวเราแค่ไหนอะแต่วันนี้แต้มอดทนไม่ไหวแล้ว เขานอกใจแต้มไปมีคนอื่นอย่างไม่พออะเขากลับทำร้ายร่างกายแต้มซ้ำแล้วซ้ำอีกอะพี่
ไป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 แค่นี้ก็ไม่อดทน
โอ้วันนี้ทำแกงผักกาดกินดีไหมเนี่ย
ร้อนมากเลยเนี่ยพืชผลก็ไม่ค่อยดี
อีแต้ม
เจ้าหอยตัวนี้อย่ามากินส้มโอฉันนะ
อ้าวยายแต้ม ได้ดิบได้ดีไปเป็นคุณนายในเมือง แล้วกลับมาทำไร่ทำสวนให้หน้าดำทำไมล่ะ
นี่ดูก็ดูออกแล้ว ผัวทิ้ง โดนผัวไล่กลับมาอยู่บ้านนอกนี่ไง
ตายแล้ว
ฉันผิดมากเหรอจ๊ะ ที่ฉันไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตของการแต่งงานน่ะ มันน่าอายมากเหรอ พวกพี่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันอะอย่าพูดเลยดีกว่า อย่างน้อยเราก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันหรือถ้าพวกพี่จะพูดอะไรดีๆไม่เป็นอะก็อยู่เงียบๆกันเถอะค่ะ อย่ามาซ้ำเติมกันแบบนี้เลย พวกพี่ไม่เจอกับตัวเองอะไม่รู้หรอก
ไป
ไปเถอะไร้สาระ
คิดว่ากลับมาบ้าน จะหนีร้อนมาพึ่งเย็น ที่ไหนได้ ถ้าไม่เจอพวกสอดรู้สอดเห็น ก็มีแต่คนคอยซ้ำเติมเอาอะ ขนาดที่บ้านอะ ยังไม่มีใครเข้าใจเราเลย แล้วเราจะอยู่ไปทำไมอะ
แต้มกลับบ้านเดี๋ยวนี้
ยอด ไม่ ปล่อยฉันนะ เป็นตายอะไรดีไงฉันก็ไม่ไปกับคุณหรอก
มันก็อาจจะมีบ้าง ที่คุณทำอะไรไม่ถูกใจจนผมต้องหัวร้อน ลงไม้ลงมือกับคุณไปบ้าง แต่ก็ไม่เคยถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลนี่ เห็นไหม คุณก็ยังสบายดี
นี่คุณต้องรอให้ฉันเจ็บปางตายถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลก่อนเหรอคุณถึงจะสำนึกอะ
มันก็ชดเชยกันแล้วนี่ กับสิ่งที่ผมทุ่มเทซื้อนู่นซื้อนี่ เอาเงินไปเสียกับครอบครัวคุณสารพัดอะ
ไอ้คนสันดานชั่ว นี่คุณยอมรับแล้วใช่ไหม นี่คุณเห็นว่าบ้านฉันจน และจะใช้งานเมียอย่างฉันยังไงก็ได้งั้นเหรอ คุณเห็นผู้หญิงเป็นสินค้าหรือยังไง
แล้วมันไม่จริงหรือไง คนบ้านคุณอะ แค่โยนเศษเงินให้ ก็ยกคุณใส่พานถวายให้ผมแล้ว เพราะไม่รู้ว่าชาตินี้ จะมีเศรษฐีที่ไหน มาเอาคุณอีกไหม
นี่คุณอย่ามาดูถูกคนบ้านฉันนะ
อย่าว่าแต่คนบ้านคุณเลย คนทั้งหมู่บ้านอ่ะก็เป็นหนี้บุญคุณผมกับพ่อผมทั้งนั้น ไอ้สะพานหน้าหมู่บ้านอ่ะ ที่ทุกคนใช้กันอยู่ทุกวันนี้ คุณลืมไปแล้วเหรอ ว่าพ่อฉันอ่ะเป็นคนสร้างให้ตอนมาสู่ขอเธอยังไงอ่ะ อุ๊ย
นี่ของแกใช่ไหม เอากลับคืนไปเลยนะ
นี่พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย พี่รู้ไหมว่าของพวกนี้ พวกพี่ต้องทำไร่ทำสวนอีกกี่ชาติกว่าจะซื้อได้แล้วมาคืนผมทำไม
เอากลับไปเลยพวกฉันไม่เอาแล้ว เอาคนของฉันอะกลับคืนมา
คุณเอาน้องสาวฉันไปแล้วไม่ทนุถนอม ดูสิกลับมาให้บอบช้ำแบบนี้คุณไม่มีสิทธิ์เอาแต้มกลับไปอีกแล้วนะ
วันนี้ถ้าผมไม่ได้เมียของผมกลับไปอ่ะผมก็ไม่ยอม
จะทำอะไร
กลับ ไปกับฉัน
พี่ช่วยด้วย
ยอดปล่อยนะยอด
วันนี้ต้องกลับกับฉัน
ไอ้ยอดปล่อยนะ
ปล่อย
อย่าปล่อยไอ้ยอด
กลับไปเดี๋ยวนี้เว้ย แล้วเอาของของมึงกลับไปด้วย ไป
ต่อให้พวกเราจะจนอ่ะ แต่พวกเราอ่ะ ก็ไม่มีวันขายน้องสาวกิน พวกเรายอมกิน อยู่ ใช้อย่างพอเพียง แต่มีศักดิ์ศรี ไม่ยอมให้คนเมืองใจหมาอย่างเธออะมาดูถูกพวกเราแล้วก็น้องสาวของเราหรอก
เฮ้ย
ยังมีหน้ามาทวงเรื่องสะพานอีกเหรอ มันก็จริงที่คุณมาทำสะพานให้ แต่สุดท้าย คุณก็หลอกชาวบ้านให้ไปซื้อปุ๋ย ราคาแพง แต่คุณภาพต่ำ
ใช่ ที่ชาวบ้านไม่ออกมาพูดเนี่ย เห็นว่าคุณน่ะ เป็นเขยของหมู่บ้าน
เรื่องนั้นใครใช้พวกแกโง่เชื่อคนง่ายไปซื้อกันล่ะ ฉันไม่ได้บังคับพวกแกซะหน่อย โถยบัฟฟาโล
นี้แกพูดอะไรโล่ๆนะ แกจะกลับไปไหม ถ้าแกยังไม่กลับไปอ่ะ อย่าหาว่าพวกฉันไม่เตือนนะเว้ย ไป
เออ กูไปก็ได้ กูจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก
ต่อให้มึงกลับมา เขาก็ไม่ต้อนรับมึงหรอก ไป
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 ออกไป
ออกไป
ไป
ไป
ออกไป
ไป
ออกไป
กลับมาอีกละ
รีบเก็บของของแกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไป
ไปเลย
เร็ว ออกไป
ไป ไป
ออกไป
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะ